นี่เห็นบ่นี่ไม่พลาด
ไม่พลาด
สองตัวมาตัว
หลักร้อยไม่พลาด
9กับ0
9กับ0ครับผม
เห็นบ่หันปูว่า6เห็นบ่
ครับ
6กับ5มันก็บอก6เห็นบ่
605 อ๋อ
หาก้อนกับ8เห็นบ่ปูว่า8
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องครับผมเนาะมื้อนี้ครับ มาตามปู่ 38เป็นโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่ามื้อนี้ครับผม วันที่13แล้วครับ มื้ออื่นก็14 15 16ครับผมเนาะ อีก3วันครับจะรู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าครับผม <laughs> นี่ครับผม หลังจากเดินทาง ไปเยี่ยมลูกชายที่จังหวัดสุรินทร์มาครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุรินทร์ครับผมเนาะพี่ท่านหนึ่งครับผม เพิ่นอยู่ห้อง รับตังค์ครับผมเนาะห้องจ่ายยาครับผมเพิ่นรู้จักผมครับผมเนาะเพิ่นว่า ติดตามพหัสทุกคลิปครับผมแล้วก็เพิ่นช่วยผมตลอดครับผมเนาะ ช่วยผมตลอดครับผมตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลครับผมเนาะ
ตัวเดียวนะ ตัวเดียวแล้วสองหาลัง
อันนี้ปัว
ตัวเดียวสองหาลัง
สองหาล่าง มันบอกปู
สูตร25ตัวเดียวเน้นๆมา16
ตัวเดียวเน้นๆ ครับผม คือว่าสองหาล่างปู ครับปูคือว่าสองหาล่าง
มากเสนุ
ครับ
สูตรนี้มากเสนุ25
25
มันก็16
16ใส่ปูใส่ มาครบล่างมาปู
แม่นละครบหลัง
เอาปู อันนี้นี่ สูตรใหม่มาปูนี่
นั่นแหละนี่ 25
สูตรใหม่ที่ปูนี่ สูตรใหม่ครับผมเนาะ
นี่ละปูออกมาใบนี้ถูกนี่
มันมาปู
เออนี่แหละถูกยุหัวผลเครื่อง
อ๋อมาครบล่างครับผมเนาะ
ครบล่าง
งวดนี้ ปูวงกลมไม่ให้ครับผม25ครับผมเนาะ
25ตัวเดียว
นี่ครับ แล้วปู งวดที่แล้วปูให้134บ่ปู80นี่ปู บ่มาดิงวดที่แล้วนี่
งวด
วันนี้สูตรใหม่ครับผมเนาะสูตรใหม่ครับผมนี่ครับ สูตรใหม่ป้ายแดงครับผมมาครบล่างครับผม สูตรนี้ปูวาเดินดีมากครับผม ปูวาวงกลมเลยครับผมนี่25ครับผม มันว่าปู คือวงกลมถาปู25ปู
มักบ่
<coughs> มากที่ปู
มัก25
25ปูวาครับผมเนาะ25ล่างเม็ดเดียวนี่ครับ มาครบล่างสูตรใหม่92 80 55 73 99 71 65 99 09 30 16งวดนี้25ที่ปู <laughs> แล้วปู ที่ว่าสูตรไม่ปูที่ว่าอันที่ว่าตัวเดียวว่า ที่ว่าอันนั้นแม่ปู อัน หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแม่ปูสูตรใหม่น่ะ
โอ้มันหลายสูตร
แม่นบ่ปู
หลายมันเข้าตัวนี้ละ
แม่นบ่ ก็มั่นใจแท้ปูแล้วปูถามนะครับผม ถ้าวิ่งล่างวิ่งตัวไหนครับผมปูวิ่งล่าง
นี่ล่าง
ครับผมปู
โอ้ก็ มักหามักสองหาเพียงมาหาสองสองหาตัวนี้
วิ่งล่างไหมปู
แม่นแล้ว
วิ่งไหม
วิ่งหา
วิ่งหา
ห้าล่าง559นะตัวเก่าเนี่ยตัวนึง
<laughs>
บ่ทิมหานี่หา
แม่นบ่ปู
แม่นละมา
ปู
สองตัวมันก็หาเก่าเนาะ
59กับ25ที่ปู
นั่นเดียว เท่านั้นเดียวตัวเก่าเนาะ
25กับ59ครับผมล่างครับผมพี่น้อง
ตัวเก่าน่ะบ่ได้ทิมดอก
ตัวเก่าปูว่าครับผมเนาะ แล้วปูถามนะครับผม ฝันดีบ่ครับผมปูฝันดีบ่ปู
โอ้ย
<laughs>
ปูปั่นบน
บ่ฝันติปู ครับผม
โอ้นี่ครบบน
ใส่ปูครบบน ใส่ครบบน ครบบน
สองตัว
เอียงปูเนี่ยเอียงเนี่ย
ตัว
อันนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียวงวดนี้
ตัวเดียวสาม
อ๋อ
นี่มาส่งกันนี่สาม
ชนสาม
นี่เลยบางหันนี่05
ครับผม
นี่งวดนี่73
แล้วปูอันนี้สูตรหนึ่งบ่ปูอันนี้สูตรหนึ่งบ่เลย
นี่
คนละสูตร
คนละสูตรตัวเดียว
อ๋อครับ
มาชนสามตัวเดียว
งวดนี้ตัวเดียวคือสามอันนี้ก็
หาก่อนชน
7813ครับผมปู
ชนห้า
ชนห้า
ออก05นี่
ออก05
ชนสามบาทก็73ตัว
แม่นบ่ปู73ปูว่าครับผม
มาสี่ตัวมาสองตัว
สี่ตัวมาสองตัว ปูว่าครับผม
เอาแปลกวิธีบางเจงเมียงนะ
แม่นบ่ปู
มาทุกงวดเด้
ทุกวันเลย
ทุกวันเด้ สี่ตัวมาลังเที่ยก็สามผลเห็นบ่ผลจ้ะ
ครับผม
เห็นบ่นี่ มาสองตัวแท้
แท้ที่ปู
นี่73เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
บนเด่นเจ็ด73นี่ครับสูตรหนึ่งครับผมเนาะได้สามครับผม
สามตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวเลยนี่
ครับผมปู
ตัวเดียวตัวเดียว
อันนี้สูตรสี่ตัวมาสองตัวบน
สองตัว
สองตัวบน
แม่น
อีกสูตรหนึ่งมาสามครับเนาะ
นี่มาเข้าส่วนสาม
ชนสามครับผมชนสาม นี่ครับ แม่นอยู่ครับผมเนาะอันนี้ แล้วปูอันนี้อ๋ออันนี้ออก872นะปูเนาะ
มาขึ้นมา
มาหลักลอยครับผม
มาหลักลอยตัวเดียว
มาหลักลอยครับผม
มันอยู่
ตัวเดียวบน
มันมาอยู่นี่รถนี่872
ครับผม นี่ครับผม
บัดมันชนตัวนี้มันก็มาอยู่ในนี่แล้ว
ครับผม
ตัวเนี้ย
งวดนี้ติปู
เออนี่
ชนสามติปู
มันชนสามเนี่ยมา
ชนสาม
73 เด่นเจ็ด
73 เดือนเจ็ดเอาคือบ่ให้เดือนสามปูมันมีสามสองตัว
บ่แล้วมันอันตัวเจ็ดนี่มันมาแต่เก่าอยู่แล้วเด่นแล้วตัวนี้มา
ครับผม
มาชนเอามาใส่เจ็ดรถตัวนี้มันเจ็ดแล้ว
ครับผม
ปี55มันมาเจ็ดนะนี่
ปี 55
เห็นบ่มาหันมาศูนย์น่ะ
ครับผม05ปู
05เนี่ย เออนั่นแหละล่ะเห็นบ่หัน
ครับ
ปี55
<laughs> ปี55บ่ปู
แม่นล่ะปีนี้ ปี55มาออก มันออก05เด้กูยังบอกอยู่หั่น
ครับผมแม่นอยู่ครับผม
บัดนี้มันชนเจ็ดนี่7 4 0โอ้อัน470งวดนี่
วันนี้
ปี55 มาเจ็ดเนี่ยแล้วเอาเขาเจ็ดออกมาใช้สาม
ปี55 เอาปูจำได้ปูคือจำได้ปี55ออก 7 740 ติ
ฮะ โอ้มันก็ออกมาอะไรมาของเก่าตัวปี55 เนาะ
ปี 55พุ่นน่ะปาด
เออ
ปี55ครับผมปีนี้ปี66ครับผมเนาะ11ปีแล้วครับผม
โอ้ยอยู่ใส่ปูปูก็ยังให้เบิ่งอยู่
ครับผม
ใส่บุ
ปาดปู คำนวณย้อนหลังครับผมเนาะตั้งแต่ปี55ครับผม
ยังให้เบิ่งอยู่
นี่ครับ
ปูยังให้เบิ่ง
มาถาม
ปี 55
ปูครับผมเนาะโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผม ปูว่า งวดนี้73ครับผม
นี่เด้ ปี
ใช้ปู
55นี่
ใช้ปูปี55ปาด
นั่นนี่เฮ็ดบ่หันเฮ็ดบ่หันนี่ ปี55ปีมันออกเห็นบ่นี่
ครับ
501เห็นบ่บางหันมันออกมาหันเห็นบ่
ครับ
มันก็มาพิมพ์ไว้505นี่ นี่งวดนี้7
อ๋อ
0นี่เห็นบ่
ครับ
ไม่ได้พิมพ์ไว้ 7มึงดูโคงวดเด้นี่เห็นบ่
ครับ ครับผมปู เอาปูอันนี้คือ16เมษาปู
โอ้ปูเขียนบ่ถือตัวนี้แหละ
อืม
นี่เดี๋ยว นี่เห็นบ่ มันมาเจ็ดได้แล้วนี่
ครับผม
7 470หวนมันต้องเอาเจ็ดแล้วมา
ครับผม
เห็นบ่หันมามันเอามาเอาศูนย์เห็นบ่ เห็นบ่
ครับ
มันนี่แหละนี่เห็นบ่
ปี55ที่ปู
ปี55
ปาดปี55ครับผมพี่น้อง ตั้งปี55ครับผมเนาะ ปีนี้ปี66ครับผม
นั่นแหละมันมาออกเห็นบ่
ปู คำนวณย้อนหลัง11ปีครับผมเนาะที่แล้วครับ
เห็นบ่
ใช่ปู
นี่สองตัวก็77เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
77 อ๋อ
เห็นบ่นี่มาหนึ่งตัวอีกเลยนั่น
ครับผม
ส่วนเจ็ดนั่น
ครับ
<laughs>
<laughs>
เห็นบ่หันแล้วส่วนศูนย์เห็นบ่หัน
ครับชนศูนย์
05เห็นบ่เห็นบ่
ครับ
มันเป็นซั่น
อืม ปูวางวดนี้ครับผมเนาะ7ครับผมวิ่งบน7เด้อ FC ทางช่องวิ่ง5ล่างครับผม ที่เขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ปู่38โค้งสุดท้ายครับผม บน
ใส่รถใส่รถ2552
นี่ก็ปูล่าง25ป่ะปู
เออ5225กับ59เท่านั้นตัวเก่าน่ะ
25
59ตัวเดียว
52 2552ครับผมเนาะ
นั่นน่ะกับ59ตัวเก่านั่น
กับ59
เออมีส่วน
เก่าครับผม
สูตรตัวเดียวน่ะ59ตรงๆ
59ตรงๆที่ปู
เห็นมาหาก่อน
วิ่ง5ล่างครับผม แล้วปูถามเนี่ย บนวิ่งอย่างปู7บ่
7เนี่ย
บนวิ่ง7ครับผม
7ตัวเดียว
นี่ครับ7ตัวเดียวครับผมเนาะ แล้วปูจับคู่บนเนี่ยปูตัวใดปู73บ่
73เนี่ย 73ใช่ไหม
73
73 73 83
ฮะ
73 83
73 83
เออใช่
นี่ครับ 73 83ปูว่าครับผมเนาะ
ไม่ใช่
มันมาปูขึ้นหน่อยคู่ถึงวันนี้
หลักร้อยเก้ากับศูนย์
หืม
หลักร้อยเก้ากับศูนย์นี่หลักร้อย
ใช้ปูใส่หลักร้อย
นี่ นี่เห็นบ่นี่ไม่พลาด
ไม่พลาด
สองตัวมาตัว
หลักร้อย ไม่พลาด
9กับ0
9กับ0ครับผม
เห็นบ่ปูว่า6เห็นบ่
ครับ
6กับ5มันก็ออก6เห็นบ่
605อ๋อ
หาก่อนกับ8เห็นบ่ปูว่า8เห็นบ่
ครับผมปู เอาเขียนหลักร้อยให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ หลักร้อยครับ หลักร้อย หลักร้อย
นี่เด้นี่สูตรตัวเดียว
9กับ0ครับ หลักร้อยครับ
สูตรคู่เดียวนี่
เสปู
นี่
สูตรคู่เดียว
เออนี่
แม่นแต่ปูคู่เดียว
<laughs> แต่แม่นบ่จัดมาหันเห็นบ่นี่16น่ะก็16
ครับผม
เห็นบ่30กับ30
ครับ
59สูตรตัวเดียว
59ตัวเดียว
เออนี่เด้สูตรคู่เดียว
สาธุครับผมเนาะให้ออก59นี่ครับผม เพราะว่าผมเมาลอตเตอรี่5995หลายมากครับผมเนาะ
เห็นบ่นี่แปลกอยู่ดิคนละอันเด้นี่
ครับผมปู
มันยังนี่สูตรตัวนี้ก็ได้5สูตรนี้ก็ได้9
ครับ
เห็นมาหาก่อนสูตรนี้ก็ได้1สูตรนี้ก็ได้6
ครับ
มึงยังคนละอันมันยังมาจังซี่
ครับผมปู
งวดนี้59ปู
59 <laughs> แล้วปู
59
ถามเนี่ยปู บนเน้นไหนปู เน้นนี่บ่ 73บ่
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้
ล่างนี่ปูบ่นี่เอาตัวใดล่าง
โอ้มาขานี่แล้ว
วิ่งหาแล้วตัวใดปู จับคู่
วิ่งหาวิ่งหา
แล้วปู 59บ่กลับบ่ปูนี่บ่กลับบ่
กลับก็กลับตัว ปูกลับไปอยู่
ครับผม
แต่ว่าปูมักหาสองสองหาเยอะ
5225ที่ปู่
เออนี่สูตรมันมา
ปู่มัก5225ครับผมได้พี่น้องเนาะผมเนาะ นี่ครับ59เดี๋ยวเขียน95ครับผมเนาะ5995
ใส่เบิ่งเอาประกบออกก็ได้เด้อนี่เด้ออยู่นี่มาสองตัว
มาสองตัว เอาปู
ล่าง
ทำไมไม่มีเก้าเนี่ย อีกสูตรหนึงมีเก้าที่ปูเนาะ
นั่นละสูตร
สูตรตัวเดียว
สูตรตัวเดียวมาหาเก้า
สูตรตัวเดียวมาหาเก้า
นี่มาสองตัวอยู่นี่
ครับผม
ปูเอา25ตัวเดียวอยู่นี่
25ตัวเดียว
ห้าเท่านั้น
เอาตามนี้ครับผมปูว่า2552ตัวเดียวครับผม นี่ครับ แต่ว่าล่องหาเก่าครับผมเนาะวันที่ 16/7/66ครับผม นี่ครับ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะหลักร้อยครับ หลักร้อยปูวางวดนี้ครับผมเดินดีมากครับ หลักร้อย9กับ0ครับงวดนี้ครับนี่ครับโค้งสุดท้ายของปู่ 38ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์ครับผมเนาะ